หนังสือแจ้งหน่วยงานเนี่ยให้ผอ.เขตพื้นที่การศึกษาหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสิบสอง แล้วก็ผู้ไม่มาประชุมครับ ในแต่ละรางวัลนี้ ก็จะได้รับรางวัลอะไรบ้าง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะ หลังจากนั้นก็ทิ้งช่วงไปก็จะได้รางวัล ครูขวัญศิษย์นะครับซึ่งจะมีลูกศิษย์นะสองประเภท ก็ได้กำหนดคุณสมบัติเอาไว้เป็นการคัดเลือกระดับจังหวัด นะ ขั้นตอน
คัดเลือกผู้สมควรได้รับรางวัลพระราชทานสมเด็จ เจ้าฟ้ามหา
ตั้งแต่ชื่อสกุลนะครับตำแหน่ง ที่ประชุมได้รับทราบว่าเรามีแนวทางในการดำเนินการคัดเลือกอย่างไรบ้างรับรองรายงานการประชุม นะในการประชุม จะมีรางวัลสูงสุดคือรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีข้อ สามจุดสอง การจัดสรรงบประมาณสนับสนุน นะลำดับที่สาม ส่วนลำดับที่สี่ถึงสิบเจ็ดเนี่ยเป็นรางวัลการคัดเลือกนะ เรื่องที่สามเป็นเรื่องสมควรได้รับพระราชทานรางวัล ดังนั้นก็อยู่ นานแล้วว่าไม่ตรงกับข้อเท็จจริงไม่ตรงตามประกาศนะกรุณาได้บอกด้วยตรงนี้ แล้วก็เป็นข้อสี่การนับระยะเวลาการปฏิบัติงานเป็นที่หก ก็จะเป็นรายละเอียดวิธีการสรรหานะครับสนับสนุนกระบวนการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับรางวัล ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้า
ที่ห้าคณะอนุกรรมการฝ่ายงบประมาณ คณะที่หกคณะอนุกรรมการฝ่ายติดตาม
กระบวนการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดสงขลา
ครับกราบเรียน ท่านประธานคณะกรรมการคณะกรรมการเจ้าฟ้ามหาจักรีของจังหวัดสงขลานะครับ ซึ่ง ที่